เฮ้ย ยังไงก็แล้วแต่ผมไม่มีคลิปจะลงเลยช่วงนี้ ผมก็เลยจะมาพูดความสุขของผมให้ฟังแล้วกัน ปิดเทอมเนี่ยผมเป็นคนชอบฟังศิลปินที่แบบทำเพลงแรปมากเลย อย่างเช่นแบบรันวันมิวยังเจโฟแบงก็ประมาณนั้นแหละครับที่ผมชอบฟังเนี่ยเพราะว่าเวลาผมฟังผมจะมีแรงบันดาลใจ แล้วก็แบบอยากทำคลิปมากขึ้นประมาณ 100%เลยนะ แล้วเพลงที่ผมชอบฟังในช่วงนี้ก็คือเพลงแบบซอยเผ็ดเต็มคอบอก I cannot be ของวันมิวอะเออ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยนะว่าทำไมในวงการแรปเนี่ยเขาต้องแบบดูดซิการ์เรตหรือว่าแบบเสพอะไรแบบพวกสารเสพติดอะไรพวกนี้กันอะซึ่งพอผมถาม ChatGPT เนี่ย ChatGPT มันก็บอกผมว่าอะไรอ๋อเนี่ยวัฒนธรรมและประสบการณ์ชีวิต มันเหมือนจะเป็นอิทธิพลหรือว่าเป็นวัฒนธรรมจากแบบรุ่นก่อนๆมานะเท่าที่ผมถาม ChatGPT อะแล้วมันก็มีแบบหลายเหตุผลเลย แต่ว่าผมสรุปมาก็ประมาณนี้แหละเออก็ผมแค่อยากจะมาบอกเขาว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยผมชอบฟังเพลงแรปมากขึ้นมากกว่าตอนเปิดเทอมนะ ก็คลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฉันยังคงอยู่ที่เดิม I miss her.